ในตำนานครับ วันนี้ผมเพิ่งอัปเดตมาครับ มีกิจกรรมอะไรบ้างมาดู นี่ครับ กิจกรรมเยอะแยะเลยนะ นี่ครับ กิจกรรมเยอะแยะเลยนะ กิจกรรมแรกคือกิจกรรมนี้นะครับ แล้วก็ภารกิจมีตามนี้นะครับ แต่ที่ดีที่สุดก็คงจะเป็นนี่ครับ ในหมวด 55 นะครับ กับผู้เล่นที่เลเวล 60 นะครับ กว่าจะถึงเลเวล 60 นี่คงจะทุกคนคงอาจจะเลเวล 60 หมดเลยนะครับ คงงั้นนะครับ นี่ ของรางวัลจัดเต็มเยอะมากเลยนะครับ นี่ เยอะนะครับ นี่มีทั้งเอฟเฟกต์วิ่งออกจากบอลนะครับ แล้วก็เอฟเฟกต์สังหารเยอะแยะนะครับ แล้วก็รับโทเค็นเยอะแยะนะครับ นี่ท่าเต้นของโกบาระอีกนะครับ แล้วก็ของอะไรนี่ เอฟเฟกต์สังหาร อิโมจิพวกนี้ แล้วก็สกินฟรีนะครับ นี่มีสกินเตียว สกินอาเลนครับ คีล่า แล้วก็อารินนะครับ แล้วก็คาเฟนี่นะ แล้วก็พวกเอฟเฟกต์ แล้วก็รับโทเค็นเนี่ย แล้วก็อันสุดท้ายก็สกินอัลติเมทนะครับ ลุ้นนะครับ น่าจะลุ้นนะครับ มีอันหนึ่งนะที่เขาให้แบบเอากล่องนี้ครับ นี่เนี่ย กล่องสกินถาวรครับ เนี่ย เปิดเพื่อเลือกหนึ่งสกิน เปิดเพื่อรับหนึ่งนะครับ แบบสุ่มนะครับ นี่ แล้วก็สกินเคนนะครับ สะสมโทเค็นครับ รับ สะสมโทเค็นครับ ให้ครบ 40 นะครับ แล้วก็แลกสกินของเคนนะครับ มีเอฟเฟกต์ฟรีนะครับ แล้วก็ของอีก แล้วก็ของสกินอะไรพวกนี้ด้วยนะครับ แล้วก็บัตรนะครับ เนี่ยครับ เอฟเฟกต์สั่ง แล้วก็แลกเอฟเฟกต์สังหาร 25 ชิ้นนะครับ แล้วก็ท่าเต้นของเคน 25 นะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับ บ๊ายบาย